อ่ะก็ พอดีเจอโยมเดินเก็บของ ก็จะโปรดโยม เดี๋ยวโยมสอบถามหน่อยนิด เดี๋ยวแปะมานี่ดีกว่านะ ตรงนี้เดี๋ยวที่จอด กว้างๆหน่อยนะรถรถผ่านได้ไหมเออตรงนี้ดีกว่าลมดี นี่เข้ามานี่ข้างในข้างในข้างในเออเนี่ยดีกว่า เออ อ่ะโยมโยมเชิญนั่งนี้นะ
เดี๋ยวหนูนั่งข้างล่างก็
อ่าไม่เป็นไร
นั่งโต๊ะนี้จ้ะนั่งโต๊ะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจะไม่เห็นกันนะ ได้ไหมหรือขยับทางนี้หน่อย จะได้แอบ แต่โยมขยับอีกนิดนึงอ่า
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ถุงอะไร
ถุงขยะค่ะ
ให้ดูสิมีอะไรบ้าง
หนูเก็บขวดก็มีขวดพลาสติกมีกระป๋องค่ะ
อ๋อ นี่
พวกขวดพลาสติกแล้วก็กระป๋องกระป๋องก็จะเป็นพวกกระป๋องกาแฟค่ะ
อันนี้ขายยังไง
ถ้าเป็นกระป๋องนี่โลละสามบาทค่ะถ้าเป็นขวดพลาสติกนี่โลละห้าบาทค่ะ
แล้วโยม เดินมันกี่กิโล
ก็ประมาณไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะค่ะ
อ๋อเก็บเก็บไปตาม
ก็หลายโลเหมือนกันค่ะ
เก็บไปตามริมถนนนะ
ใช่ค่ะเก็บไปตามข้างถนน ก็พอจากเดินจากหมู่บ้านหนูเองหมู่บ้านที่ส้มปล่อยเนี่ยแล้วก็เดินไปที่นู่นนะคะที่หนองแกน้อยไปอีกวัดหนึ่ง
อายุเท่าไหร่นะ
อายุสามสิบสี่ค่ะ
มีครอบครัวไหม
ไม่มีค่ะเลิกกับแฟนแล้ว
เลิกแล้วเลิกมีลูกไหม
มีลูกสองคนค่ะ
แล้วลูกไปไหนตอนนี้
ลูกอยู่กับแม่ย่าค่ะอยู่กับทางพ่อเขา ค่ะ
ก็แต่ก็ตอนนี้ก็เลยอยู่คนเดียวใช่ไหม
ค่ะอยู่คนเดียวแล้วอาศัยแม่อยู่ค่ะ
แม่
ค่ะแม่หนูเอง
แล้วแม่ทำอะไรตอนนี้
แม่ไม่ได้ทำงานค่ะเพราะว่าแม่ไม่ค่อยสบาย อายุหกสิบแล้ว ไม่ได้ทำงานแล้วค่ะเพราะว่าน้องสาวส่ง ส่งค่าอะไรเงี้ยมาให้ค่ะค่าใช้จ่ายเพราะว่าเลี้ยงลูกน้องสาวอยู่สองคนค่ะ
อ๋อถ้ากับแม่เลี้ยงลูกของ
ค่ะเลี้ยงลูกน้องสาวอยู่ค่ะ
ลูกลูกลูกน้องสาว ส่วนโยมต้องหาเองกินเอง
หนูใช่หาเองกินเองค่ะ หนูก็เดินเก็บขยะทุกวันอะ
ทำไมถึง
เช้าบ้างเย็นบ้าง
ทำไมผมสั้นนะใส่หมวก
เกิดอุบัติเหตุค่ะ รถตู้ชนข้างหลังค่ะ แล้วหัวตรงนี้หนูแตกค่ะก็เลยต้องโกนผม
นานหรือยัง
ได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
หลวงพ่อเพิ่งถูกรถชนอย่างแรงมันรถยับไปทั้งคันเลย
หนูก็ไม่ได้ไปหาหมอหนูไปแค่อนามัยเพราะว่าไม่มีเงินไป ไปแค่อนามัยแถวบ้าน หมอที่อนามัยล้างแผลให้ค่ะ
ถอดถอดหมวกได้ไหมลูก
ถอดหมวกได้ค่ะ
แล้วหัวยุบไหมหรือมี
เนี่ยค่ะเป็นรอยอยู่ตรงนี้ค่ะ โดนช่วงฝั่งนี้ค่ะก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
แล้ว แล้วหนูเรียนจบเลยมาลูก
มสามค่ะ
มสาม และการที่เรามาเดินเก็บของอย่างนี้กับ ไปทำงานประจำ
ทำงานประจำดีกว่าค่ะแต่ทีนี้ร่างกายหนูสุขภาพหนูไม่ไหวตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุหนูก็ไม่ได้ไปทำที่โรงงานที่โรงงานเขาก็ไม่รับ
อ๋อ เป็นอะไรนะ
ก็มีมีปวดหลังอะค่ะปวดหลังเพราะว่ารถตู้ชนเข้าที่หลังเต็มๆเลยชนรถพ่วงข้างหนูอะค่ะ แล้วก็มีหัวกระแทกกระแทกกับกับถนนกับรถ
เจ็บเจ็บเยอะไหมวันนั้น
เยอะค่ะ แต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไปแค่อนามัยไปแค่ล้างแผล
แล้ว แล้วเขา
แล้วก็ไปเย็บ
แล้วเขาให้ค่าค่าดูแลเหรอ
เขาไม่ได้ให้ค่ะ
เหรอ
เขาบอกว่าต่างคนต่างเจ็บค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หลวงพ่อก็เพิ่งถูก รถตู้ยับไปคันรถเก๋งยับไปคันสองคัน
อันนี้รถตู้รับส่งนักเรียนค่ะแล้วก็รถหนูเป็นรถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ ดีนะเด็กนักเรียนไม่เป็นอะไรค่ะ รถเขาแค่เสียหายแค่ยางแตกเฉยๆค่ะยางหน้าแตกเฉย
เขามาชนเรา
ๆใช่เขามาชนหนูค่ะ
เอาแล้วตำรวจเขาไม่เคลียร์ให้เหรอ
ไม่ค่ะไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรมาเลยก็คุยกันเองค่ะเขาบอกว่าต่างคนต่างเสียหายต่างคนต่างเจ็บทั้งคู่ก็ไปซ่อมรถเองอะไรเองค่ะ
เพราะ พูดง่ายยัง
แม่หนูก็เป็นตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่เพราะว่าต้องเออไปยืมเงินมาซ่อมมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเพราะว่ามันเป็นรถของพี่ชาย เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะหนูยืมรถเขาไป
อ๋อแล้วแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ซ่อมไปเท่าไหร่ครับ
ซ่อมไปสามพันเกือบสี่พันค่ะเพราะว่าตรงตรงแข้งตรงเครื่องอะน้ำมันมันไหลรั่วออกมาหมดเลยค่ะ ตรงแข้งตรงตรงช่วงเครื่องอะค่ะน้ำมันรั่วไหลออกมาหมดเลยค่ะขี่ไม่ได้ใช้งานใช้การไม่ได้เลย
ก็หลวงพ่อนี่ซ่อมหลายแสนเลย
อ๋อค่ะ
โดนเขาชนต้มไม่มีเบรกเลยเขา
ค่ะ
เขาก้มหน้าเก็บมือถือชน
ของหนูก็ไม่ได้เบรกเลยเขาขี่แรงด้วย เขาหาว่าหนูจะตัดหน้ารถเขาแต่หนูไม่ได้ตัดหน้ารถเขาหนูยังไม่ได้ไปตรงเกาะกลางตรงตรงเส้นเหลืองตรงกลางถนนเลยอะเขามาอย่างแรงเขาไม่ได้เบรกให้หนูเลย
แล้วแล้วนี้
ค่ะ
หนูออกจากบ้านตอนกี่โมงวันนี้ลูก
ก็ทุกเช้าอะค่ะ ก็วันหนึ่งหนูจะต้องขายเนี่ยถ้าช่วงเช้าเนี่ยหนูจะออกตั้งแต่ประมาณแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงวันหนึ่งหนูต้องเดินประมาณสิบกว่ารอบอะเดินแล้วก็เอาของไปไว้บ้านเอาของไปไว้บ้านที่หนูจะขายก่อนอยู่แถวแถวบ้านหนูเนี่ยแหละ เอาไปกองไว้ก่อนแล้วหนูค่อยมาคัดทีเดียว พอใกล้ๆจะเที่ยงเนี่ยหนูก็จะไปคัดไปแยกพลาสติกก็พลาสติกกระป๋องก็กระป๋องขวดแก้วก็ขวดแก้ว แล้วหนูก็จะให้เขาคิดเงินช่วงช่วงเช้าให้ก่อนเพราะว่าหนูต้องเอาเงินไปซื้ออะไรกิน แล้วช่วงเย็นหนูก็จะออกมาใหม่ ช่วงเย็นนี้สี่โมงเย็นหนูก็ออกมาแล้วออกมาเดินเก็บขวดแล้ว
แสดงว่า เราต้องหาเงินวันต่อวันเหรอ
ใช่ค่ะวันต่อวัน
ไม่ไม่ได้มีเงินสำรองอะไรเลย
ไม่มีค่ะไม่มีเงินเลยค่ะเพราะหนูตกงานมานานแล้วเพราะว่าบริษัทแถวบ้านหนูเนี่ยหนูก็ไปหาสมัครงานหมดทุกที่ไม่มีที่ไหนรับหนูเลย
แล้วตอนนี้ถามจริง แล้วมีเงินติดติดตัวเท่าไหร่ลูก
ไม่มีเลยสักบาทหนึ่งก็ไม่มี เรื่องจริง
แต่ต้องแต่แต่ต้องซื้อกินทุกวัน
ใช่ค่ะต้องซื้อกินทุกวันบาทหนึ่งก็ไม่มีเลยค่ะ
แล้วถ้า ระหว่างการเดิน กับการมี รถ ซาเล้งจักรยานหรือว่าอะไรอย่างไรจะดีกว่า
มีค่าเท่ากันค่ะถ้าจักรยานก็มีค่าเท่ากัน รถซาเล้งจักรยานก็มีค่ามีค่าเท่ากับหนูเดินไปเดินมาเนี่ยแหละค่ะเดินไปเดินกลับเนี่ยแหละค่ะ
มัน มันไม่เร็วกว่าเหรอ
มันก็เร็วกว่าก็จริงค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะที่บ้านมันไม่มีจักรยานไม่มีซาเล้งไม่มีอะไรเลย มอเตอร์ไซค์แม่ก็พัง ไม่ได้ทานค่ะไม่ทานเหล้า
แล้วถ้า รถเครื่องขี่เป็น
ขี่เป็นค่ะแต่แม่ไม่ให้ขี่แล้วตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุไม่ให้จับมอเตอร์ไซค์เลยหนูก็เดินอย่างเงี้ยเดินเอาตลอดทุกวัน เดินทุกวันหนูถ้าหนูไม่ไปเก็บสายนี้หนูก็แยกไปเก็บสายนู้นหนูก็เดินไปยันหน้าโรงงานเขาอะ โรงงานที่มีสิบล้อเยอะๆอะ นั่นแหละหนูเดินไปแถวนั้นแหละ เดินไปแถวนู้นแหละค่ะที่มีสิบล้อเยอะๆใช่สุขหนูมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยหนูเป็นโรคเลือด
แต่ว่าสุขภาพเราก็ไม่ได้แข็งแรง ไม่ได้มันบอกเหลือง
เลือดจางตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วค่ะ หนูก็เดินอย่างเงี้ยทุกวันแหละพอเหนื่อยหนูก็พัก พักหายเหนื่อยหนูก็เดินเดินหาต่อ
ก็ แค่ว่าได้แล้วไปซื้อกินวันนึง
ใช่ได้แล้วก็ไปซื้อกินก็จะเป็นพวกมาม่ามั่งปลากระป๋องมั่งบางทีหนูก็อยากกินอย่างอื่นอย่างเงี้ยหนูก็เก็บเงินไว้ก่อน ตอนเย็นมันจะมีลูกชิ้นมาขาย ลูกชิ้นมาขายทุกวัน ลูกชิ้นมาตั้งทุกวัน วันไหนได้เงินขายได้อย่างเงี้ย สมมุติว่าหนูหาไปเยอะอย่างเงี้ยเนาะวันนั้นหนูดีใจมากเลยนะหาได้หลายกระสอบมากเลยนะเอาไปกองรวมไว้บ้านเขาอะเนาะบ้านคนที่หนูจะขาย สรุปปรากฏว่า ขายไม่ได้เขาบอกว่าพลาสติกอย่างนี้เขาไม่เอาโหวันนั้นนั่นเป็นวันที่หนูเหนื่อยมาก ผลสุดท้ายเขาไม่เอาเขาก็ให้หนูไปนั่งแยกนั่งอะไรต้องหลายอย่างอะผลสุดท้ายแล้วเหลือวันนั้นหนูได้ทั้งวันเลยนะรวมเช้ากับเย็นขายได้แค่ร้อยเดียว
เออ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นได้แค่ร้อยเดียว
เดี๋ยวคิดว่าวันนั้นโชคดีที่สุดแล้วใช่ไหม
โชคดีที่สุดแล้ววันนั้นนะที่หนูได้ร้อยหนึ่งน่ะโชคดีที่สุดแล้ว เพราะวันหนึ่งอะหนูจะไม่ได้ไม่เกินยี่สิบสามสิบสี่สิบวันนั้นน่ะหนูถือว่าหนูโชคดีที่สุดแล้วที่หนูขายได้ร้อยหนึ่งอะ
แล้ววันนี้คิดว่าจะได้เท่าไหร่ ในลองเทหลวงพ่อดูแล้วเก็บใส่วันนี้เท
วันนี้ยังได้ยังได้ไม่ถึงห้าบาทหรอกค่ะ
ฮะ
ยังได้ไม่ถึงห้าบาท
ยังไม่ถึงห้าบาทเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้หนูเพิ่งเก็บ เก็บรอบรอบสอง
อืม
เก็บรอบสองค่ะยังไม่ได้ไปคัด จะต้องไปคัดเนี่ยค่ะเอาขวดพลาสติกออกแล้วก็ถ้าเป็นพวกเนี้ยก็ต้องแยกออกค่ะ แล้วก็ขวดแก้วอย่างนี้ก็ต้องไปแยกออกให้เขาก่อนเขาถึงจะชั่งกิโลให้เรา หนูก็เก็บรวมรวมรวมอย่างเงี้ย ถ้าได้เยอะอ่ะมันก็หนักหน่อยแต่หนูกว่าหนูจะเดินมาถึงบ้านอ่ะ ก็บางทีก็สายบางทีก็จนก็แดดร้อนนะคะ
ไปมาหนูก็ขยันนะตั้งแต่นี่ นี่รอบสองแล้วนะเดิน
ใช่รอบสองแล้วค่ะหนูกำลังจะเดินไปทางนู้นไปแถวบ้าน ญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะ
แล้วกลัวอันตรายไหม
ไม่กลัวค่ะ
ริมทางเก็บของเก็บอะไร
ไม่ค่ะไม่กลัว เมื่อกี้หนูคิดว่าจะมาถามทางหนูคิดว่าจะมาขอความช่วยเหลือมาขอมาถามทางหนูก็เลยเดินเดินถอยหลังกลับมา
แล้วถ้าสมมติตอนนี้ ถ้าเป็น ความฝัน ในปัจจุบันเนี่ย หนูคิดว่าหนูต้องการอะไรตอนนี้
หนูอยากได้ หนูว่าเคยความฝันของหนูว่าเคยอยากอยากได้เงินลงทุนขายของหนูอยากขายของหน้าบ้านขายของเหมือนที่เขาขายลูกชิ้นขายอะไรกันทุกเย็นเนี่ยแหละอยากทำกับข้าวขายตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยพอทำกับข้าวเสร็จก็ ขี่รถขายอะไรขายอย่างเงี้ยความฝันหนูนะแต่ก่อนอะ เพราะว่าเออหนูมีเงินสักก้อนหนึ่งมีทุนสักก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มัน นั่นแหละอย่างว่ามันก็เป็นได้แค่ความฝันหนูก็เลย
แล้ว
คะเป็นค่ะ
แล้วคิดว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่ที่คิดฝันไว้
หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนูอ่ะต้องทำต้องทำร่วมกับแม่เพราะว่าแม่เขาจะเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องทำกับข้าวอยู่แล้วหนูก็จะเป็นเหมือนเป็นลูกมือเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้ามีทุนถ้าได้ทุนอ่ะนะคะ
แล้วที่บ้านหนูทำเลมได้ไหมล่ะ ค้าขายได้ไหมหรือว่าต้อง
ก็แม่ส่วนมากเนี่ยแม่เขาจะทำกับข้าวแล้วขี่ขายหมู่บ้านเราบ้างหมู่บ้านอื่นบ้าง ขี่ไปขายแล้วก็ตามโรงงานตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะโรงงานตรงโรงปูนอ่ะมันจะเลิกงานตอนเย็นแต่ตรงนั้นจะมีคนงานเยอะ
คิดเราลองคิดดูว่าถ้าเข้าเข้าตีเผลอเผลอเหลือๆต้องใช้ทุนทุนนั่นแหละ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะต้อง
เอาลองคิดเองลองคิดดูคิดดูดูดู
น่าจะไม่เกิน ไม่เกินห้าพันบาทนะในความคิดหนูอะ
อืม
ทำกับข้าวทุกวันทุกวันอะมันต้องได้มันต้องได้ทั้งทุนทั้งกำไรคืนอยู่แล้ว
แล้ว แล้วรถต้องเสียอยู่ทำไง ก็ต้องซ่อม
ต้องรถมันในนี่ค่ะมันสตาร์ทสตาร์ทมือไม่ได้มันต้องสตาร์ทเท้าอะค่ะแล้วแม่เขายกไม่ไหวมันต้องตั้งขาคู่แล้วก็สตาร์ทอะค่ะ มันก็เลยหนักมันก็เลยเออยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันต้องเปลี่ยนแบตอะค่ะแบตก็แพง
เอางี้ถ้า ถ้าสมมติถ้าหลวงพ่อให้ ให้หนูไปห้าหมื่นสมมติ หนูหนูคิดอะไรออกบ้างได้ได้เงินไปห้าหมื่น ลองไปจัดดูทำอะไรบ้างไหนลองบอกถ้าถ้ามีห้าหมื่นวันนี้
ถ้ามีห้าหมื่นวันนี้หนูคงเอาไปให้แม่ก่อนต้องไปปรึกษาแม่ก่อนว่าเราจะทำอะไรขายกันดี เราจะไปลงทุนทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องเอาไปถามแม่ก่อน
แล้วก็ แล้วตรงนี้เราก็หยุดเปลี่ยนใช่เผื่อมันจะดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
ค่ะ
เพราะอย่างนี้มันก็แค่ได้แค่กินวันต่อวัน
ใช่วันต่อวันอันเนี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นความสบายใจของหนูไงหนูไม่ต้องไปเดือดร้อนยืมญาติพี่น้องไม่ต้องญาติไปไม่ต้องไปขอแบกหน้าไปขอยืมญาติพี่น้องเหมือนที่แม่ไปยืมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มานินทาว่าทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ติดติดเขาไปเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าใช้หมดหรือยังเพราะว่าน้องสาวเป็นคนใช้น้องสาวเขาจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างที่ที่ว่าเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับกู้หนี้ยืมสินนะคะแล้วก็พวกค่าไฟค่าน้ำค่ากินอะไรเงี้ยน้องสาวเขาจะส่งมาให้แต่ตัวหนูเองอะไม่เคยไม่ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวว่าส่งมาเดือนละเท่าไหร่ เดือนเท่าเท่าไหร่ส่งมาเป็นอะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นมันรวมมาทุกอย่างเลยค่ะค่าใช้จ่ายรวมทุกอย่างเลยรวมถึงเออเงินค่าไปโรงเรียนของลูกเขาด้วยค่ารถรับส่งด้วยอะไรด้วยค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าที่เขาเอาเงินให้ก็เป็นส่วนที่ต้องดูแลลูกเขา
ใช่ค่ะก็ดูแลในบ้านด้วยเขาก็โอนมาทีเดียวเลยอะค่ะ
แต่ แต่แต่นี่กำลังพูดถึงว่าถ้าเป็นตัวของ ตัวลูกเองเนี่ยหรือว่าหนูเองเนี่ย ถ้าถ้าหลวงพ่อให้ไปห้าหมื่น คิดว่าจะไปทำ
นู่ ทำกับข้าวขาย
ค้าขาย แต่ต้องห้ามฆ่าสัตว์นะต้องซื้อสัตว์ที่ตายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาปกรรมเพิ่มอีก
ปกติหนูก็ไม่ฆ่าสัตว์ค่ะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินเนื้อไม่กินพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรอยู่แล้วส่วนมากอ่ะจะกินแต่ผักอยู่แล้ว
ลองลองดูถ้าทำกับข้าวไม่รู้มันจะเหนื่อยไหมนะกับการซื้อของที่มันสำเร็จมาแล้วก็ซื้อมาขายไป
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะเพราะเคยทำกับแม่แล้วที่ทำกับข้าวขายอ่ะเพราะว่าวันหนึ่งแม่เขาจะทำไม่กี่อย่างเขาจะทำสองอย่างสามอย่างเขาก็จะทำเป็นหม้อใหญ่ไปเลย
อืม
หม้อใหญ่แล้วก็ตักใส่ถุงแล้วก็ขี่ขายกัน
แล้ว แล้วทำไมถึงเลิก
ตอนนั้นไม่มีไม่มีนี่แล้วค่ะไม่มีทุนแล้วเพราะว่า ตอนนั้นก็มีเรื่องด้วยหลายอย่าง ทั้งค่าใช้จ่ายน้องสาวช่วงนั้นช็อตส่งเงินมาให้ไม่ทันก็ต้องเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นก่อน แล้วก็มีเรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่องอะไรให้เข้ามาให้รับผิดชอบค่ะช่วงนั้นน่ะปัญหาเยอะมาก ก็ต้องเอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายก่อนเอาไปโปะก่อนอะไรก่อนแล้วก็แม่เขาก็เคยกู้เงินด้วยเคยกู้เงินรายวันกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายก่อนอะไรก่อนเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่น้องสาวอ่ะโอนเงินมาไม่ทัน เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ได้เพราะน้องหนูเขาขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า นั่นแหละค่ะเขาก็ไม่ได้โอนเงินมาให้
เพราะตัวเขาเองก็ต้องเลี้ยงลูกเขาอีกเนาะ
ใช่เลี้ยงลูกเขาด้วยอะไรด้วย
เอาอย่างนี้เอาเงินมาห้าหมื่น เป็นเงินสดนะลูกเอา นี่ห้าหมื่น
คนละหมื่น อ่ะคนนั้นขอบคุณนั่นทุกคน
คงเป็นบุญร่วมกับหลวงพ่อมานะหนูเก็บไว้ใส่ไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เดี๋ยวใครเห็นเก็บไว้ ใส่เออเก็บไว้ แล้วเดี๋ยว หนูกลับบ้านเลยนะ
หลวงพ่อให้หนูจริงๆเหรอเนี่ย
ให้จริงๆ เก็บไปเลยหลวงพ่อ แต่ต้องมีบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่อใครไปหาพ่อหลวงพ่อก็ยังไม่ช่วย ไปถึงวัดก็ไม่ช่วย แต่ถ้าหลวงพ่อเจอเองก็ช่วยเอง เหมือนฝันไหมเนี่ย
เหมือน
ฝันเนาะ
ฝัน
ลองหยิกหยิกแก้มดูฝันไหมเจ็บไหม
ก็ก็เจ็บนะคะ
แต่ว่าเป็นเรื่องจริง
เออหนูไม่เชื่อเลยนะเนี่ยหนูคิดว่า
เรื่องจริง เป็นเรื่องจริง
หนูคิดว่าให้หนูมาถ่ายทำเฉยๆเนี่ยหลวงพ่อหนู
อ๋อไม่ไม่ไม่
เรื่องจริงป่ะเนี่ยหนู
เรื่องจริง เดี๋ยวพอหลวงพ่อ ช่วยแล้วก็จบจะไม่มีผูกพันอะไรกันทั้งนั้น เพราะหลวงพ่อใช้ก็เมตตาธรรมค้ำจุนโลก แต่จะให้ธรรมะด้วยเอามาวิทยุ หัดพุทโธด้วยลูกทำอะไรนั่งกำหนดพุทโธ
ค่ะ
ผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้ว ก็คงจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างชีวิต
ค่ะ
นะชีวิตคนหนึ่งคนจะได้รับสิ่งดีๆบ้าง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้เวลาใช้แค่ง่ายๆนะ หนูก็เสียบปลั๊กปั๊บ
ค่ะ
พอเสียบก็จะชาร์จไปในตัวมีสองระบบ
ค่ะ
เสียบไปเปิดไปใช้ไป ชาร์จไปในตัวพอเราคิดว่าถ่านเต็มแล้วเราไม่อยากจะเสียบแล้วก็ดึงออกเราก็มาเปิดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง มีสวดมนต์ก่อนนะ สวดมนต์เช้าเลขหนึ่ง สวดมนต์เย็นเลขสอง
ค่ะ
จากนี้มีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงคือบรรยายธรรม
ค่ะ ชอบฟังธรรมะเหมือนหนูเลย
ฮะ
ชอบฟังธรรมะเหมือนหนู
นะหนูต้องเหมือนหลวงพ่อเพราะหลวงไม่ ไม่ไม่ใช่หลวงพ่อเหมือนหนู นี่สวดมนต์
โตเยนะภะคะวะตาธัม
เดี๋ยวมีหนังสือให้ท่องไปด้วย
ค่ะ
เวลาถ้าฟังธรรมก็
โน
กด ตั้งแต่เลขสามเนี่ยพอสามก็เทศไปแต่ถ้าเราไม่กดก็ได้ก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงสามแปดเจ็ดฟังได้เป็นเดือนๆกว่าจะหมด
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
เสียงใครรู้ไหม
เสียงหลวงพ่อ
ถ้าเป็น
เพราะไหม
ก็
เพราะค่ะ
เพราะ
ทำในแนว
หลวงพ่อก็ว่าเพราะที่สุดแล้วล่ะ
การปฏิบัติ
ฟังสบายไม่รีบไม่ร้อน
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ การสำรวม
ทำให้เรารู้คุณค่าชีวิตเกิดมา
ค่ะ
ด้วยกาย
เห็นทุกข์เป็นยังไง
วาจา และก็ใจ ถ้าสามอย่างนี้ ไม่สำรวม
ปิด ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แค่นี้อ่ะมอบให้หนูเลยเดี๋ยวกลับบ้านนะเอาไปมือ
ค่ะ
ปุ๊บ ทีนี้หนังสือไหนอ่านให้ฟังดูดิ
วัดพระพุทธแสงธรรม
อ่า ในหนังสือ
หนังสือสวดมนต์
ถ้าหน้าแรกคือสวดมนต์ทำวัดเช้าหน้ายี่สิบสามสวดมนต์ทำวัดเย็นฉะนั้นจะมีสองแบบอันนี้คู่มือในการใช้
ค่ะ ค่ะ
นะหัดพุทโธเนี่ย เวลานั่งเจริญสติกำหนด ทำความระลึกรู้พุทหายใจเข้า แล้วก็โธ หายใจออก ทำอะไรก็ตามเราพุทโธอยู่ในใจได้
ค่ะ
นะสบายหลวงพ่อก็พุทโธมาเมื่อคืนเมื่อเช้าก็เอาแบมือมา ปึ๊บอันนี้หน้ารีโมท
ค่ะ
ก็ หัดพุทโธจากนี้ไปนะหัด
ค่ะ
ฝึกสติเป็นเบื้องต้นของสมาธิพอเราทำได้ดีต่อไปใจสบายจะนั่งแบบไหนก็ได้อิริยาบถไหนก็ได้
ค่ะ
จะขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้นอนก็ได้ ได้อิริยาบถสี่
ค่ะ
เดี๋ยวญาติโยมก่อนจะจบรายการนะ ข้าวคงไม่ต้องเอาไปเพราะถือหนักหนักไหมเดี๋ยว ไกลไหมอ่ะที่ไปเดี๋ยวถ้าหลวงพ่อให้จะ
ค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาใส่กระสอบไปก็ได้
อย่างนั้นเอา เอามามาม่าลังหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะหนูเลยวัดไปหน่อยนึงก็ถึงแล้วค่ะ
หรือฝากไว้แถวนี้ก็ได้นะแล้วหนูมาเอาเอง
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยว พอ
เอากองไว้แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูเดินเดินหลายๆรอบเอาก็ได้ค่ะ
เออ
กองไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูเดินหลายๆรอบ
เออ เดี๋ยวเอาของ เอางี้เดี๋ยว อ่ะงั้นอย่างนี้โยมฟังก่อนธรรมะนะ นี่คือหนึ่งชีวิตหนึ่งตำราเรียนของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกัน บางคนต้องมาพบอุบัติเหตุ บางคนเจอชีวิตที่หักเหไม่ว่าจะมีลูกมีสามี ก็มีอันเลิกลากันได้ด้วยเหตุและหรือว่าสุขภาพร่างกาย เราก็มีความเจ็บป่วย ทุกอย่าง แม้แต่ญาติพี่น้องพ่อแม่มันมีการผูกพันกับเราหมด นี่คือชีวิตที่ว่ามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมติดตามมีกรรมให้ผลมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ นี่คือชีวิตจริงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เลยเอามาไว้นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เนี่ย
ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเดินเดินมาเอาเองก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะหายไหมเนี่ย
ไม่หายค่ะเพราะว่าเดี๋ยวครูครูที่โรงเรียนเขาดูให้
เออ
ฝากตรงนั้นก็ได้ค่ะครูที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ
เออไปไปงั้นเดี๋ยวไปไปไปไว้ที่ฝากที่ได้ไปไปลุกขึ้นแล้วลุกไป
น้อง
เออ
น้องน้องช่วยเขียนค่ะ
เดี๋ยว เอารีโมทใส่ถุงเออใส่ถุงเสื้อ อ่านี่เชือกหลุดแล้วลูกเชือก อ่า เดี๋ยวดู นี่คือชีวิตความจริง โยมเขา เขายังงงๆอยู่ว่าได้เงิน ก็จริงๆอะนะมันไม่มีใครทำเหมือนที่อาตมาทำอยู่ มีแต่หลอกกันส่วนใหญ่ อันนี้ของจริง เราช่วยเหลือจริงๆ ก็ช่วยเป็นพันๆคลิปแล้ว สี่ปีช่วย ให้คนเขาได้ลืมตาอ้าปาก อ่าใช่ เอ่อฝากไปก่อน เข้าเข้าไปกี่ลูกนะ เออมา มาม่า โอ้วันนี้เยอะเลย
ค่ะ
เอารถเข็นนี่ไหมหนักถ้าถ้าถือไปหนัก มันหนักมันเกินห้าสิบโล พอข้าวเฉพาะข้าวกัน ขนมปังอีก รองเท้านี่คู่เล็กไปมั้ยอ่ะลองดูลูกเบอร์ห้าได้ไหม เออน่าจะได้นะดูดิอ้าวดึงเลยดึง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  เออเอาวางนี่เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแล้วก็นะ อ่า เอาหกลูกไม่ต้องถามเอามาหกลูกเอามาอีกสองลูก เฉพาะข้าวก็สามสิบกิโลแล้ว ชานี้กินวันละห่อพอนะก่อนนอนนะนี่นะ นี่เขียวๆนั่นนะ มัน กิน เป็นสมุนไพร นี่ขนมก็ไปกินได้เลย
ค่ะ
นี่หมูหยองนะ
ค่ะ
หมูหยองสามห่อ ต้มร้อนๆข้าวต้มแล้วใส่หมูหยองให้แม่กินเนี่ยอร่อย
ค่ะ
ไป มีมุ้งด้วยนะเออมุ้งผ้าห่ม ก็ไปคิดเองนะว่าจะ
ค่ะ
เปลี่ยนอาชีพไปซะ
ค่ะ
จะได้ มันคงกว่านี้หน่อย
ค่ะ
เออเอา มีกล่องไว้ใส่ของได้เออ เออมีมุ้งเรียบร้อยหกฟุตข้าวสารอีกเอาไป เอาเรียบร้อยนะ อาตมาไปนะนะ
ค่ะ
อย่าลืมพุทโธ
ค่ะ
เอ่อต่อไปในกำหนดฮะ
ค่ะ
ฮะ นี่ใกล้ปีใหม่แล้วโชคดีแล้วล่ะ
ค่ะ
นะบุญมี เจอกัน
เรื่องจริงว่าน่ะหนูอยากเชื่อเลยอ่ะ
อ้าวเรื่องจริง
โชคดีนะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปแล้ว สาธุนะไปแล้ว